สวัสดีค่ะ ชีวิตตอนเช้านะคะ วันนี้ออกทำธุระส่งงานนะคะ ทำงานมาสองวัน พอวันจะส่งงานฝนตก ดูบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องอดอดหลับอดนอนมาสองคืน จะไปส่งงานฝนตกหนัก โอ้นี่คือบรรยากาศช่วงนี้นะคะ โอ้บรรยากาศที่ไม่น่าออกไปไหนเลยนะคะ ยอมอดหลับอดนอนเสาร์อาทิตย์ทำงานนะคะ เพื่อส่งรายงาน ผลสุดท้ายไปก็แบบนี้นะคะ ดูฝนนะคะ นี่คือบรรยากาศอ่าตอนนี้นะคะ บรรยากาศ ฝนตก ฝนตก แต่ก็ต้องรีบนะคะ เพราะมีเวลาจำกัด ขับรถเร็วมากนะคะ <laughs> แล้วก็รีบๆนะคะ รีบๆนะคะ วันนี้ก็มันเป็นบรรยากาศที่ฝนตกนะคะ อาจจะไม่สวยนะคะ แต่ก็นี่คือหน้าที่ที่ต้องทำนะคะ ส่งงานนะคะ ส่งงาน ยอมอดหลับอดนอนทำงานเพื่อจะส่งวันนี้นะคะ วันนี้ก็ได้ทำหน้าที่แล้วนะคะ ก็ประมาณสักอีกประมาณอีกครึ่งชั่วโมงก็ถึงนะคะ อีกครึ่งชั่วโมงก็ถึงนะคะ ถึงที่ที่ทำงานนะคะ แต่ก็สำหรับปีนี้ก็อ่าเรื่องงานก็เสร็จนะคะ ปีนี้นะคะ ต้องทำส่งทุกปีนะคะ ทุกปีนะคะ ก็เป็นหน้าที่ของเราเนาะเราก็ต้องทำเห็นไหมคะ ฝนตกฝนตก แต่ไม่เป็นไรนั่งรถนะคะ แต่ก็เป็นอะไรที่ไม่ชอบนะคะ แต่บรรยากาศข้างนอกก็ดูเขียวสดชื่นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีฝนเยอะ แล้วก็มีหญ้าเขียวแบบใบไม้ก็ยังไม่ร่วงหมดนะคะ นี่เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ แต่ว่าอ่าต่างประเทศเป็นอากาศที่ดีนะคะ ตอนนี้ตอนนี้อยู่อยู่ในรถนะคะ สิบองศานะคะ ข้างนอกก็จะประมาณสักเจ็ดหรือแปดองศานะคะ แต่ในรถนะคะ สิบองศานะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ดูแล้วก็อืมสดชื่นนะคะ สดชื่นนะคะ แต่พูดถึงถ้ามีแดดนะคะ ที่วิวตรงนี้จะสวยมากนะคะ เพราะว่าเป็นที่อ่าเป็นเป็นที่ราบนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องอ่าเจอหน้าฝนนะคะ มันก็เลยได้สภาพแบบนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราทำงานนะคะ เราก็ต้องส่งงานให้เสร็จนะคะ ก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องทำนะคะ ก็ตัวเดียวก็ส่งงานเสร็จก็เราก็กลับมานะคะ พักผ่อนเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นอะไรที่ไม่อยากจะออกบ้าน ฝนตกอย่างนี้มันต้องกินนอนใช่ไหมคะทุกคน เนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่ แฉะนะคะ ฝนตก ฝนตกนี่แฉะนะ ต้องใส่เสื้อแบบ อ่า แบบกันฝนอะไรด้วยนะคะ อย่างเงี้ยมันก็ดูแล้วมันก็ ไม่โอเคนะคะ แต่ว่าเราก็ มา ทำหน้าที่ เป็นหน้าที่หลักนะคะ ทุกอย่างเราต้องทำหน้าที่หลักเป็นอันดับแรกนะคะ ก็ เราก็ต้องเข้าใจนะคะ บางคนก็อาจจะว่า เออทำนู่นทำนี่นะคะ งานก็คืองานนะคะ เราอย่าทิ้งหน้าที่การงานนะคะ ยอมอดหลับอดนอนสองวันนะคะ ติดไฟแดงอีกต่างหากด้วยนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เจ้าบ้านแบบตื่นมากลัวเอกสารจะไม่ครบนะคะ เพราะส่งงานด่วนนะคะ ก็ทำสองวันไม่เสร็จถ่ายเอกสาร โอ้เยอะมากนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศตอน อ่า เช้าๆนะคะ เช้าตรู่นะคะ นะ ก็ ทุกคนก็ออกทำงานนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะคะ นี่ เราก็จะเลี้ยวเข้าไปเส้นนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศที่ไม่อยากจะไปไหน เพราะมันเป็น เป็นช่วงฤดูฝนแล้วนะคะ ใบไม้ก็ยัง ยังไม่ ยังไม่ร่วงหมดนะคะ บาง บางต้นก็ยังเขียวอยู่นะคะ บางต้นก็
Kijken waar je erin moet, hoor.
อาจ จะ
Hier.
บางต้นก็อาจจะ โอเค เมื่อมาถึงตรงนี้เสร็จนะคะ เราก็จะหาที่จอดรถก่อนนะคะ
Kijken we eens een invalide plek.
ก็มานิดเอาเฮียแปลกไฟมานิดเอา โอเค ก็ อ๋อถึง
Ja. Staat precies een eentje afstand. Hier.
เนี่ย โอเค แล้วก็ขอจอดรถก่อนนะคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ